จริยาโหติ คุณุตตรังสาสกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเติมศึกษา ทำท่านผู้ทราบวิชา
อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอานันต์ ด้วยจิตนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา
อิ
วิริยะภา
ปัญญา
ให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ
ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ชิโน วาเท นะมามิหัง